สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Carnatomy ช่วงโสภิรัชญาพามูนะคะ EP นี้เราจะมาดูกันต่อค่ะกับสีรถที่ถูกโฉลกของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ว่ามีสีอะไรที่ถูกโฉลกแล้วก็ไม่ถูกโฉลกกันบ้าง รวมไปถึงนะคะพามาสักการะพระปางป่าเลไลกันที่นี่ด้วย แต่ว่าจะเป็นที่ไหนตามมาเลยค่ะ
ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน สีที่ช่วยเสริมเรื่องโชคลาภเงินทองได้แก่ สีแดง สีดำ สีเทา สีบรอนซ์สีน้ำตาล สีที่ช่วยเรื่องอำนาจบารมีวาสนาได้แก่ สีแดง สีน้ำตาล สีชมพู สีขาว สีที่ช่วยเสริมเรื่องความแคล้วคลาด ได้แก่ สีเทา สีน้ำตาล สีที่ใช้แล้วคุ้มที่สุดคือรถสีน้ำตาล เพราะได้ทั้งในเรื่องโชคลาภเงินทอง อำนาจ บารมี วาสนา และความแคล้วคลาด ส่วนสีรถที่คนเกิดวันพุธกลางคืนห้ามใช้ ได้แก่ สีส้ม สีเหลือง แต่ถ้าอยากใช้รถสีที่ไม่ถูกโฉลก แก้เคล็ด เพียงหาของตกแต่งสีแดงมาไว้ในรถ เพียงเท่านี้ก็ช่วยแก้เคล็ดสีรถที่ไม่ถูกโฉลกได้ค่ะ หลังจากเลือกสีรถแล้ว สิ่งต่อไปที่อยากจะแนะนำก็คือ ให้ขับรถพารถคันใหม่ของเราไปที่วัด เพื่อให้แม่ย่านางรถได้รับบุญกุศล และถือเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยที่ดี นอกเหนือจากการเจิมรถค่ะ โดยผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน ควรขับรถไปสักการะวัดที่ประดิษฐานพระพุทธรูปประจำวันเกิด คือพระพุทธรูปปางป่าเลไลมีลักษณะเป็นพระพุทธรูปประทับบนก้อนศิลา พระบาททั้งสองวางบนดอกบัว พระหัตถ์ซ้ายวางคว่ำบนพระชานุหรือเข่า พระหัตถ์ขวาวางหงายขึ้น โดยมีช้างหมอบใช้งวงจับกระบอกน้ำอยู่ด้านหนึ่ง และอีกด้านหนึ่งมีลิงถือรวงผึ้งถวาย ซึ่งพระพุทธรูปปางนี้มีที่มาจากในขณะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ในเมืองโกสัมพี พระภิกษุสงฆ์จำนวนมากเกิดแตกความสามัคคีกัน และไม่ยอมอยู่ในพุทธโอวาท พระองค์จึงเสด็จจาริกไปอาศัยอยู่ในป่าปาลิไลยกะตามลำพัง โดยมีปาลิไลยกะพญาช้างเชือกหนึ่งที่มีความเลื่อมใสในพระพุทธองค์มาคอยปฏิบัติบำรุงและคุ้มครอง ไม่ให้สัตว์ร้ายเข้ามากล้ำกลายทำให้พระพุทธองค์เสด็จประทับอยู่ในป่านั้นอย่างสงบสุข เมื่อพญาลิงเห็นพญาช้างทำงานปรนนิบัติพระพุทธองค์อย่างเคารพนับถือ ก็เกิดกุศลจิตทำตามบ้าง ต่อมาชาวบ้านที่ตั้งใจจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแต่ไม่พบ พอทราบเหตุก็ต่างพากันตำหนิติเตียน และไม่ทำบุญกับพระภิกษุเหล่านั้น พระภิกษุเหล่านั้นจึงเกิดความสำนึกผิด และไปทูลเชิญพระพุทธองค์เสด็จกลับมา จากเหตุการณ์นี้ทำให้พุทธศาสนิกชน สร้างพระพุทธรูปปางป่าเลไลขึ้น เพื่อเป็นอนุสรณ์เตือนใจถึงการแตกความสามัคคีและการทะเลาะวิวาทนั่นเองค่ะ ซึ่งวัดที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางป่าเลไลที่น่าสนใจ ได้แก่ วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานคร สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3 โดยเจ้าพระยานิกร บดินทร์มหินทรมหากัลยาณมิตร หรือโต ได้อุทิศบ้านและที่ดินบริเวณใกล้เคียง และสร้างเป็นวัดขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2368 ต่อมาพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 จึงพระราชทานนามว่าวัดกัลยาณมิตร และทรงสร้างพระวิหารหลวง ประดิษฐานพระพุทธรูปปางป่าเลไลเป็นพระพุทธรูปประธานภายในพระอุโบสถ วัดใหม่ทองเสน กรุงเทพมหานคร ประดิษฐานพระพุทธรูปปางป่าเลไลจำลองมาจากองค์จริงที่จังหวัดสุพรรณบุรี วัดป่าเลไลวรวิหาร จังหวัดสุพรรณบุรี ภายในวิหารเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อโตปางป่าเลไลเป็นพระพุทธรูปปางป่าเลไลศิลปะสมัยอู่ทองสุพรรณภูมิ องค์พระสูง 23 เมตร 46 เซนติเมตร รอบองค์มีขนาด 11 เมตร 20 เซนติเมตร วัดป่าประดู่ จังหวัดระยอง ภายในวิหารประดิษฐานพระพุทธรูปปางป่าเลไลที่มีความสูง 6 เมตร 2 เซนติเมตรค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างกับสีรถที่ถูกโฉลกของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน รวมไปถึงนะคะ พระพุทธรูปประจำวันเกิดนั่นก็คือพระปรางป่าเลไลนั่นเองค่ะและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่กำลังอยากจะฟังสีรถที่ถูกโฉลกของคนที่เกิดวันพฤหัสอยู่แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาพบกับโสภิรัชญาพามู ทุกวันอังคาร1ทุ่มทาง Facebook และ YouTube Auto Info ค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์และแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่มีความเชื่อแบบเดียวกับคุณ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ